นนกุลเล่านาทีตกหลุมรักแอฟทักษอร ตัดสินใจเดินหน้าจีบทันที นนกุลยอมรับกำลังจีบแอฟทักษอร พูดว่าคุยกันได้เต็มปาก แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่แฟน เล่านาทีตกหลุมรัก ตัดสินใจจีบทันที นนกุลให้สัมภาษณ์เปิดใจยอมรับว่ากำลังจีบแอฟทักษอร และแอฟก็ตอบรับ ตอนนี้กำลังคุยกันยังไม่ใช้คำว่าแฟน ถ้าเป็นแฟนแล้วจะเรียกแฟนแน่นอน พร้อมกับเล่านาทีตกหลุมรัก ตัดสินใจจีบทันที นนกุลให้สัมภาษณ์เหตุผล เพราะว่าพี่แอฟนั้นดูแลดีตอนป่วย หาข้าวมาให้กิน ก็เลยชอบตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เริ่มจีบด้วยการชวนไปกินข้าว ยอมรับเป็นคนจีบเอง ประทับใจอีกฝ่ายเป็นคน take care ดี แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดทุกคนดีมากๆ เรื่องรักต่างวัยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว สุดท้ายไม่ว่าวัยไหนหรือเพศไหน ก็ไม่มีความผิดอะไร ถ้าเราเข้าใจกันก็โอเคแล้ว ความสัมพันธ์หลังจบจากซีรีส์ก็คุยกันแบบพี่น้อง แล้วก็ชอบพี่เขามาเรื่อยๆ ชัดมากขึ้นก่อนงานคุณพ่อของแอฟไม่นาน พอเดินหน้าจีบก็เพิ่งตอบรับกันทั้งสองฝ่ายไม่นานมานี้ ตอนนี้ก็พูดกันเต็มปากว่าคุยกันอยู่แต่ก็ยังไม่ใช่แฟน ก่อนให้สัมภาษณ์ก็คุยกับแอฟแล้ว ส่วนคำว่าแฟนต่างฝ่ายก็ให้ความสำคัญกับคำนี้ ถ้าใช่แล้วจะบอกแน่นอน ผมพูดได้เต็มปากว่าคุยกับพี่เขาอยู่ แล้วก็เป็นคนเดียวที่ผมคุยด้วย เราสองคนไม่ใช้คำว่าแฟน เราสองคนให้ความสำคัญกับคำนี้มากๆ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดวันไหนที่พร้อมที่จะใช้คำว่าแฟน ระยะเวลาจากคำว่าแฟนไปถึงภรรยาก็ติดจรวดแน่นอน เพราะว่าเราโตกันแล้วไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้น เดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม